สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดของขวัญที่บังแจ็คส่งมาให้คุณแม่พร้อมกับโทรศัพท์แตงโมปลื้มหนักมาก หลังจากที่แม่แตงโมหรือนางภนิดาศิระยุทธโยธินไม่ติดใจทั้งคดีอาญาคดีแพ่งรับเงินสด สี่แสน แคชเชียร์เช็คฉบับละ แปดแสน สองใบ หนึ่งล้านหกแสนบาทรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทระยะเวลา ยี่สิบ ปียอดรายเดือนไม่ตกต่อทายาทนอกจากนี้แซนวิสาพัฒน์และกระติกยังมอบต่างหูมุกที่ไม่ได้ระบุมูลค่าให้กับแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลเช่นเดียวกันล่าสุดคุณแม่ภนิดาคุณแม่ของแตงโมที่มานั่งเปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้พูดคุยกับคุณแม่เกี่ยวกับบังแจ็คเกี่ยวกับการส่งโทรศัพท์ของแตงโมคืนซึ่งบังแจ็คเขาส่งโทรศัพท์กลับมาคืนให้แล้วเขาส่งมาพร้อมกระเป๋านาฬิกาซื้อของมาฝากเลยติดอยู่ด่านเวียดนามต้องจ่ายภาษีแพงถ้าคุณแม่อยากได้ต้องไปจ่ายกระเป๋าที่บังแจ็คส่งมาให้สวยมากเขาส่งรูปมาให้ดูส่วนโทรศัพท์ของน้องโมในเครื่องนั้นไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเพราะบังแจ็คได้ดูดออกไปแล้วไปใส่เครื่องเขาโทรศัพท์ของน้องโมคุณแม่จะเอามาร้องเพลงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ